สวัสดีค่ะ มาเจอช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะคะ วันนี้นะคะ น้องช้างของเราสี่เชือกนะคะ น้องเมษาของเรานะคะ วันนี้นะคะ มารายงานตัวนะคะ น้องเมษานะคะ วันนี้นะคะ พวกเราสี่เชือกนะคะ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ แม่เจ้าคุณนะคะ แม่เจ้าคุณของเรานะคะ
ครอบครัวของน้อง
ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะคะ แม่เจ้าคุณเรานะคะ แม่เจ้าคุณ 40 ปีนะคะ แล้วก็พาไปหาแม่มะลิ 42 ปีนะคะ แม่มะลิตัวใหญ่ตัวโตของเรานะคะ แม่มะลิสวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะคะ แม่ใจบุญจ๋า นี่ก็แม่ตะวันนะคะ ที่ไม่ได้ไปรอรับออเดอร์กับพวกเรานะคะ แม่ตะวันของพวกเรา วันนี้มีผลไม้ที่พวกเราแบ่งปันนะคะ ไว้ให้แม่ตะวันได้กินนะคะ พวกเราก็จะมาจัดป้อนให้ท่านนะคะ พ่อควาญจัดป้อนให้แม่ตะวันนะคะ ผลไม้ของเรานะคะ เต็มกะละมังเลยนะคะ ของพ่อควาญเราจัดให้แม่ตะวันนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่ตะวันนะคะ แม่ตะวันก็ได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ จากคะแนนของคุณแม่ใจบุญนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆ เลยนะคะ เย็นนี้นะคะ 4 โมงนะคะ พวกเราก็จะมาไลฟ์สดนะคะ ขอคะแนนแล้วก็ขอความเมตตาจากแม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านนะคะ เติมคะแนนช่วยน้องช้างได้นะคะ น้องช้างตกงานกันนะคะ พวกเราตกงานมาก็จะเข้า 2 ปีแล้วนะคะ พวกเราหาทุนนะคะ แม่ๆ จ๋า หาทุนเติมน้ำมันตัดหญ้า แล้วก็ไปตัดต้นสับปะรดนะคะ ให้น้องช้างนะคะ เมตตาด้วยนะคะ กราบสวัสดีมากๆ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า นี่ก็สวัสดีจ้า นี่ก็รดหญ้านะคะ พ่อควาญก็ได้คะแนนจากแม่ๆ พ่อๆ ใจบุญนะคะ ที่ช่วยเติมคะแนนให้วันนี้นะคะ น้องช้างได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ได้กินทั้งผลไม้แล้วก็หญ้านะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆ เลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ สวัสดีจ้า แม่ๆ พ่อๆ ใจบุญนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่ง สวัสดีจ้า